ของสถาบัน e-sport แห่งหนึ่งในเฉิงตูนะคะ
อ๋อ
ขอภาพ M3 ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ต้องขอขอบคุณคุณไพศาลเงินดีด้วยนะคะ ที่นำมาแชร์ในกลุ่ม Mission Club นะคะ สถาบัน e-sport แห่งหนึ่งในเฉิงตูเนี่ยจะรับผู้เรียนเข้าเรียนทุกปีนะคะ เป็นเด็ก 100 กว่าคนที่อยากจะเป็นนักกีฬา e-sport
อืม
ซึ่งก็คือ e-sport ในจีนเนี่ยเติบโตมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใฝ่ฝันเนี่ยจะเป็นนักกีฬา e-sport หรือว่าอยากจะเล่นเกมเป็นอาชีพเนี่ยก็คือเยอะนะคะ แต่ว่าพอผ่านพ้นเดือนแรกไปเนี่ยประมาณ 90% นะคะของผู้เรียนจะลาออกเอง
อืม
แต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่มีใครมาขอเงินคืนเลยนะคะ
อืม
ทั้งที่ค่าเทอมเนี่ย range ตั้งแต่ 48,000 บาทต่อเทอมไปจนถึง 500,000 บาทต่อเทอมเลยแต่ว่าใช่แพงมาก
โอ้แพงนะ
แต่ว่า
อืม
คือเรียนไปแค่เดือนเดียวขอลาออกก็ happy อ่ะ ผู้ปกครองก็ happy แล้วสถาบันก็กิจการดีขึ้นด้วยนะคะ มีแผนขยายสาขาเพิ่ม ก็เลยอยากจะมาชวนดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือนักข่าวเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ครูฝึกค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยลาออกเพราะว่าสถาบันเนี้ยโหดมาก
อ
อืม
ความโหดเนี่ยคือยังไง
ืม
ความโหดก็คือเขาบอกว่าเด็กต้องตื่น6โมงเช้าทุกวัน ก็คือมันเป็นโรงเรียนที่เหมือนโรงเรียนประจำเพราะฉะนั้นก็คือนอนหอพักนะคะ มีข้าวให้กิน3มื้อ พอเด็กตื่นขึ้นมา6โมงเช้าเนี่ยก็ต้องทำกายบริหารแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มเรียนค่ะ เริ่มเรียนเนี่ยมีทฤษฎีกับปฏิบัติคู่กัน ปฏิบัติคืออะไร
ครับ
แน่นอนค่ะ ต้องเล่นเกมอยู่แล้วค่ะ
เล่นเกมฮะ
อืม
8-10 ชั่วโมงต่อวัน
โอ้โห
แต่ว่าโรงเรียนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นเกมอย่างเดียวนะคะ คือต้องเรียนวิชาการด้วยนะ
อืม
เรียนวิชาที่จะต้องใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเหมือนเกมเนี่ยเป็น major ของเขา
เป็น major
ทีเนี้ยก็คือเกมที่ต้องเล่นนะคะ ก็คือเป็นเกม MOBA เขาเรียกในเอเนี่ย MOBA เนี่ย
อ๋อ MOBA ใช่ครับเป็นเกม MOBA
อย่างเช่น ROV อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นแบบมี rank อะค่ะ อย่างต่ำ
ครับ
20 เกม แล้วคือหลังการเล่นทุกรอบก็จะต้องมาประชุมกับทีม แล้วก็คอยดูเป็นวินาทีเลยว่าตกลงพลาดตรงไหน
โอ้โห
คือมันแบบวิเคราะห์กันแบบเป๊ะๆมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย วันหนึ่งอะค่ะ ก็ประมาณเกือบ10 ชั่วโมงแล้วอะแล้วเสร็จแล้วบางเกมเนี่ย นอกจากนั้นคือยังต้องจำค่ะ
ใช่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 
ท่องจำแผนที่จำตำแหน่งพุ่มไม้
ใช่
จำ
มันต้องจำตำแหน่งผู้ไม้นนท์เป็นคนเล่นเกมเหมือนกันเกม MOBA นนท์ก็เล่นแต่ว่าไม่ได้แบบว่า8 ถึง 10 ชั่วโมงต่อวัน
อ่ะ
จะบอกว่าการเล่นเกม
จำตำแหน่งพุ่มไม้จริงๆใช่
มันใช่มันมีการจำตำแหน่งผู้ไม้จำตำแหน่งของ map เพื่อเข้าไปหลบเพื่อเราจะได้เปรียบกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วที่สำคัญก็คือการเล่น8 ถึง 10 ชั่วโมงต่อวันน่ะนั่นคือวันหนึ่งก็อย่างน้อย10หรือ12ตา เหนื่อยนะครับ
ค่ะ
<laughs> นนท์เล่นแค่วันหนึ่งสองตาก็เหนื่อยมากแล้วนะ
อืม
ก็คือต้องจำตำแหน่งพุ่มไม้จำความสามารถของตัวละครทุกตัวนะคะ แล้วก็ เวลาที่มีอัปเดต patch ใหม่อ่ะ ก็คือก็ต้องจำใหม่แหละ เพราะว่ามันอัปเดตใช่ป่ะ แล้วก็แบบคือ ต้อง ต้องแบบ คือจะพูดว่ายังไงคนที่เกลียดการท่องจำทฤษฎีทั้งหลายอ่ะคืออันเนี้ยคุณก็ต้องท่องเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ครูฝึกบอกว่าการที่เด็กลาออกเนี่ยไม่เป็นไรหรอเขาบอกเป็นเรื่องที่ดี
อืม
เพราะว่าเด็กได้ค้นพบตัวเองละว่าตัวเองไม่เหมาะกับการเป็น
อ่า ไม่ชอบ
<laughs> นักกีฬา e-sport มืออาชีพนะคะ
อ่า
ครูฝึกบอกว่าเขาก็จะได้กลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงเพราะว่าคนที่เข้ามาในสถาบันแห่งนี้เนี่ยมีจำนวนมากเลยที่อยากจะหลีกหนีโลกแห่งความเป็นจริงหรือว่าอยากจะ
อืม
อืม
เล่นเกมอ่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าอยากจะเป็นนักกีฬา
อ่าฮะ
e-sport แต่ว่าพอเข้ามาแล้วแบบการที่เล่นเกมจริงจังอ่ะเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กๆพวกนี้ค่ะเขาก็จะไม่เอาเวลาว่างมานั่งเล่นเกมอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่เวลาว่างจะไม่เล่นเกมอ่ะเพราะแบบว่าเอียนแล้วอ่ะ
ก็เลย สถาบัน e-sport นี้นะคะก็เลยกลายเป็นสถานบำบัดเด็กติดเกมแต่ไม่ใช่บำบัดแบบเอ้ยอย่าไปเล่นเกมเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบสถานบำบัด
อ่า
ยาเสพติดเขาก็จะไม่ให้เสพใช่ปะ
ถ้าอันนี้คือถ้าแน่จริงเล่นต้องให้ได้เจ๋งมากๆด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่คือถ้าแน่จริงอ่ะเล่นไปเลยแต่เล่นแล้วต้องเก่งนะต้อง
ใช่
อ่า
แรงต้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่มีการทดสอบเหมือน
ครับ
prototype อาชีพตัวเองอะว่า
อืม
อืม
ตกลงอาชีพเนี้ยมันใช่เราจริงๆหรือเปล่าในระยะเวลาอันสั้น
ครับ
คือคุณไม่ต้องไปแบบทุ่มเทระยะเวลานานมากแต่ว่าใช้เวลาแค่เดือนเดียว
อืม
ในการทดสอบให้แบบ intensive ไปเลยว่าตกลงใช่หรือไม่ใช่
เออ
ในขณะเดียวกันคนที่เหลือรอดอะค่ะมันแค่ 10% อะมันก็แบบ cream of the crop เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คือจะมีวินัยมีความมุ่งมั่นมีฝีมือ
อืม อยากเล่นจริงๆแล้วล่ะอืม
ใช่จีนก็เลยจะมีนักกีฬา e-sport ที่เก่งมากแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเองอ่ะก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อลูกเนี่ยทุ่มเทมากแล้วลูกก็มีความสามารถมากพอที่จะเป็นนักกีฬา
อืม
e-sport ของประเทศได้จริง
อืม
อืม
ครับ
ๆดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าชอบมากเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบเป็น
เจ๋งมาก
เออ
สิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสได้ค้นพบตัวเองก่อนที่เราจะต้องเสียเวลาไปอีกหลายสิบปีในการค้นหาตัวเองเราก็อาจจะหาไม่เจอนะคะ
ครับ
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้นะคะต้องรู้ใช่ไหมคะว่าต้องทำยังไงนะคะ
<laughs> ครับ
ต้องไปที่
ขายของครับ
www.careervisaassessment.com ค่ะ
<laughs> ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน